สวัสดีครับ ผมนายเดมอน หลังจากที่ผมได้รีวิว Rage ไปแล้วทั้งสองภาค ผมก็ขอสรุปเนื้อเรื่องมาทั้งสองภาคเลยละกัน โดยจะรวมไว้ในคลิปเดียว ซึ่งเนื้อหานี้จะเป็นแค่เนื้อหาหลักเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นด้วย Rage ภาคหนึ่งนะครับ ปี สองพันยี่สิบเก้า อุกกาบาตจะพุ่งชนโลก มนุษย์ได้สร้างอาร์ค สิ่งที่ใช้หลบภัย ที่เก็บมนุษย์ผู้มีความสามารถหลากหลายพร้อมนาโนเทคโนโลยี เพื่อหวังให้ตื่นขึ้นมาและก็ฟื้นฟูโลกในอนาคต ปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยหก ปีต่อมา จากวันที่อุกกาบาตตก อดีตนายทหารนิโคลัสเรน ถูกปลุกขึ้นมาหลังจากอาร์คมีความเสียหาย คนอื่นที่อยู่ในอาร์คได้ตายหมด มีเพียงเขาที่รอดชีวิต เมื่อเรนได้พบกับโลกภายนอกที่เปลี่ยนไป เขาถูกโจมตีโดยพวกโจรทันที ก่อนถูกช่วยไว้โดยฮาร์เกอร์ ผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง เขาพาเรนไปยังที่พักของเขา ฮาร์เกอร์ได้เตือนเรนว่าองค์กร Authority ได้ล่าตัวผู้ออกมาจากอาร์คเช่นเขา ด้วยวัตถุประสงค์ไม่ทราบได้ ฮาร์เกอร์ได้ให้เรนช่วยงานเขา ก่อนจะส่งเรนไปยังเมืองเวลสปริง เพราะกลัวว่าพวก Authority จะตามเรนมาทำลายที่พักของเขา ที่เวลสปริง เรนได้ช่วยเหลือเมืองมากมาย ไม่ว่าจะจัดการโจร พวกกลายพันธุ์และขนส่ง supply จนเรนได้รู้จักกับด็อกเตอร์เควาเซอร์ นักวิจัยอาวุโสที่เคยทำงานให้พวก Authority มาก่อน เขาได้บอกถึงการวิจัยที่ผิดมนุษย์ที่พวก Authority เคยทำ เช่น การสร้างพวกกลายพันธุ์ขึ้นมา เควาเซอร์ได้แนะนำเรนให้รู้จักกับกองกำลังต่อต้าน เมื่อสามารถติดต่อกองกำลังต่อต้านได้ ภารกิจแรกของเขาคือช่วยเหลือผู้นำกองกำลังที่ถูกพวก Authority จับไป หลังจากช่วยมาได้ เรนได้หนีไปยังเมืองรถไฟใต้ดิน ที่นี่เขาได้รับความเชื่อใจจากชาวเมืองและผู้นำของเมืองอย่างมาก และเขายังได้รู้ว่ากัปตันมาเชลที่เป็นหัวหน้าผู้ต่อต้าน เป็นผู้มาจากอาร์คเช่นกัน และผู้นำของ Authority เองก็คือนายพลคอสที่เป็นผู้ดูแลโปรเจกต์อาร์ค โดยนายพลคอสได้ปลุกอาร์คเฉพาะพวกของตนเองเท่านั้น และทิ้งพวกที่ไม่ใช่ไว้ใต้ดินแบบนั้น หากหลุดรอดมาก็ไล่กำจัดทิ้ง ด้วยความช่วยเหลือของเรน ข้อมูลของอาร์คที่ถูกฝังไว้ทั้งหมดก็ได้มา กัปตันมาเชลจึงคิดว่าจะปลุกอาร์คทั้งหมดขึ้นมา เพียงแต่ว่าจะทำแบบนั้นได้ ต้องใช้ข้อมูลเชื่อมต่อกับตัวกลาง ซึ่งมันอยู่ที่ฐานบัญชาการของพวก Authority เรนจึงลุยเดี่ยวฝ่ากองทัพ Authority ได้สำเร็จ และเปิดการทำงานของอาร์คทุกตัวฝังอยู่ใต้ดินให้ตื่นขึ้นมาบนโลกอีกครั้ง แล้วเกมภาคแรกก็จบลง Rage สอง เรื่องเกิดในปี สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า สามสิบ ปีหลังจากตอนจบภาคแรก ในขณะที่โลกกำลังฟื้นฟู กลุ่มต่างๆก็เกิดขึ้น ทั้งโจร พวกกลายพันธุ์และแก๊งต่างๆ ต่างคนต่างแย่งชิงพื้นที่และทรัพยากรจากกันและกัน ในขณะนั้นเอง Authority ได้กลับมาอีกครั้ง พร้อมประกาศตัวเป็นกองกำลังทางทหารกลุ่มใหม่ของเวสต์แลนด์ วอลเกอร์ตื่นขึ้นมาหลังจากที่บ้านของเขาที่ค่ายวินแลนด์ถูกโจมตีโดย Authority และทำให้เขากลายเป็นเรนเจอร์คนสุดท้ายของวินแลนด์ แม่เลี้ยงของเขาพาวลี่ได้ทิ้งคำสั่งเสียไว้ให้ นั่นคือ ให้วอลเกอร์ดำเนินการโปรเจกต์เด็กเกอร์ที่ถูกเตรียมไว้ เพื่อฆ่านายพลครอส โดยเขาต้องตามหาคนสามคนเพื่อดำเนินภารกิจคือ ลูซัม มาเชล และด็อกเตอร์เควาเซีย โดยลิลลี่ลูกสาวของพาวลี่ได้มอบรถให้เราเพื่อใช้ดำเนินภารกิจ คนแรกมาเชล อยู่เมืองกันบาเรล วอลเกอร์ได้ช่วยเหลือเขาในการฟื้นฟูพลังงานของเมือง และช่วยเหลือผู้ช่วยเขาซึ่งโดนจับโดยแก๊ง Immortal Child เมื่อวอลเกอร์พบเขาก็ตายไปแล้ว แต่ก่อนตายเขาได้กลืนข้อมูลไว้ ทำให้เราต้องล้วงข้อมูลออกจากศพ และเราก็ได้ข้อมูลสำหรับการเจาะระบบป้องกันของพวก Authority คนที่สอง ลูซัม เป็นผู้ว่าของเมืองสปริงฟิลด์ วอลเกอร์เมื่อไปถึงก็ได้เข้าช่วยเหลือลูซัมจากกลุ่มนักฆ่าที่มาจากคู่อริที่ชื่อเครก วอลเกอร์จึงได้บุกไปยังฐานของเครก จนได้พบกับรถถังเซอร์ซิสมาร์คทรี รถถังของ Authority และยังพบว่า Authority ได้แอบสร้างมนุษย์กลายพันธุ์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่าไททัน และวางแผนจะปล่อยมันไปบนแผ่นดิน วอลเกอร์ทำลายแผนการนี้ด้วยการดึงแกนพลังงานออกจากร่างไททันที่ยังสร้างไม่เสร็จ ทำให้เกิดระเบิดทั้งโรงงาน แล้วก็นำแกนพลังงานนั้นมาใส่กับรถถังเซอร์ซิสมาร์คทรีเพื่อดำเนินโปรเจกต์เด็กเกอร์ต่อไป คนที่สาม ด็อกเตอร์ เควาเซอร์ เขามีหน้าที่สร้างนาโนไนท์ไวรัส เพื่อสามารถปิดระบบโคลนร่างกายของนายพลครอส นั่นคือเหตุผลที่นายพลครอสฆ่าไม่ตาย วอลเกอร์ได้ช่วยด็อกเตอร์ในการหาตัวประมวลผลเพิ่มเติม เนื่องจากณปัจจุบัน พลังของคอมพิวเตอร์ที่มีอยู่นั้นไม่พอ วอลเกอร์จึงต้องไปที่ Eden Space Center เพื่อดึงดาวเทียมที่ชื่อ Echopod สิบห้า ลงมา เพื่อช่วยในการประมวลผลงานของด็อกเตอร์ และยังต้องไปสู้กับนายพลครอสที่ฐานเพื่อเอา ดี เอ็น เอ ของเขา วอลเกอร์ฆ่านายพลครอสได้ และนำเอาหัวมาให้ด็อกเตอร์ เควาเซอร์ดำเนินแผนโปรเจกต์เดกเกอร์ต่อไป เมื่อได้ครบองค์ประกอบแล้ว โปรเจกต์เดกเกอร์จึงได้เริ่มขึ้น วอลเกอร์นั่งรถถังเซอร์ติสโดยใช้ ไอ ดี ของนายพลครอส แผนดำเนินไปด้วยดีจนกระทั่งได้พบกับนายพลครอสตัวจริง และเข้าสู้กัน นายพลครอสบังคับไซเบอร์ไททันมาสู้กับเรา ที่พัฒนามาจากไททันที่เราทำลายก่อนหน้านี้ เมื่อวอลเกอร์ทำลายไททันได้สำเร็จ วอลเกอร์ก็เอาไวรัสเสียบเข้าตาของนายพล ก่อนที่ตัวเขาเองก็ตายลงด้วย เพราะไวรัสที่ว่ามีผลกับนาโนไนท์ของเขาเช่นกัน ก่อนที่เราจะฟื้นขึ้นมาอีกที เพราะลิลลี่เอาปืนบังคับด็อกเตอร์เควาเซอร์ เพื่อแก้นาโนไนท์ไวรัสและชุบชีวิตเราขึ้นมา แล้วเกมก็จบลงจริงๆสักที
See? <laughs> I, I told you he would be fine. A little nanotrite reprogramming cocktail was all that was needed.
I say you got lucky.
But if I can save Walker from doom, then perhaps someone can save Cross from doom too. You need me still. Legs, let's go.
Ah, you're back. Ranger strong and good to go. You know, that dagger worked like a charm. No more cross clones to worry about. And that we know of. Shame we almost lost you in the process.
Kvasir gambled with your life. The serum you used to kill Cross could have been the death of you too. But he was able to reverse the process once Lily brought you in.
And lucky for him, Lily was about to blow his precious brains out there and then. When you come to, there's gonna be plenty of work for the Vineland Ranger yet. But for now, you just rest your bones.
Walker. Don't try to talk. I'll be here for you.
ก็จบไปแล้วนะครับกับสรุปเนื้อเรื่อง Rage ทั้งสองภาค แม้กราฟิกทั้งสองภาคนะครับจะพัฒนามา แต่ว่าฉากจบกับเนื้อเรื่องก็ยังรักษาระดับความห่วยไว้อย่างดี ซึ่งยังดีว่า gameplay ของทั้งสองเกมสองภาคนั้นนะครับทำมาได้ดีมาก ไม่อย่างนั้นก็คงไปได้ไม่รอด สำหรับคนที่ฟังผมมาจนจบและชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยผมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณครับ